มาตามสัญญา มาตามหัวใจเรียกหา เมื่อลมหนาวพัดมา น้ำยาป่าตีนไก่ร้อนๆมาแล้วจ้า มาเด้อค่ะเด้อ มากินน้ำยายเด้อ เบิ่งติล่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งสีสันเราเป็นหยัง โอ้ย ยายสิพาไปกินเด้อเด้อบาดนี่เด้อ ไปไปไปค่ะ มามามา กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง ยายก็สิมานัวในบัดพี่น้อง บ่เห็นเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ได้เวลาแล้วเด้ค่ะพี่น้องบัด อีหยัง <laughs> แฟนยายก็นั่งหัวขวน
สวัสดี
ยายสวัสดีหลายรอบแล้วพี่น้อง
ค่ะ สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดี จะสวัสดีอย่างของเจ้าบ่แล้วจักเทื่อแล้วสิวะ ยายก็สิตักใส่เลยค่ะ ยายสิบอก ยายเลิกงานมาสี่โมงพี่น้อง มาฮอดบ้านบัดที่นี่อัน อพาร์ตเมนต์ยายนี่ ผู้ใดอยู่อพาร์ตเมนต์สิฮู้เนาะค่ะเนาะอยู่ต่างประเทศ อัน เพิ่นสิมีเวรอัน ทำความสะอาดข้างนอกรอบรอบนอกนำกันนะคะ ซอยกัน เวรไผเวรมัน มื้อนี้เป็นเวรยาย ยายก็เลยอัน ได้ต้องไปเฮ็ดข้างนอก บัดที่นี่อัน พอได้เฮ็ดข้างนอกแล้วเพลินค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วมันก็ต้องเข้ามาเฮ็ดในเรือนเจ้าของอีกบัดที่นี่ เฮ็ดหม้องหั้นเออเอาอีกจักหน่อยเอาอีกจักหน่อยบ่แล้วจักเทื่อ บัดที่นี่ยายก็เลย ฮอดห้าโมงเกือบหกโมงพี่น้องเอ้ย จั่งได้มาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น เฮ็ดแล้วไปอาบน้ำจั่งได้มากินนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จะแม่นคักยังวะ ยายก็สิมานำเลยยายหิว เดี๋ยวเด้อยายสิใส่มืออยู่ อืม เอาอันนี้มาโซ่ก่อนเนาะพี่น้องแนวแซ่บ เท้าไก่นะคะ หม่อมแม่บอกว่าให้พูดเท้าไก่ เพิ่นว่าบ่ให้เว้าคำหยาบพี่น้องยายก็เลยต้องเว้าเท้าไก่ ยาปลาเท้าไก่ อืม แซ่บค่ะ ผักก็ตามมีตามเกิดค่ะพี่น้อง ผิดเองแหละ เมื่อวานไปร้านไทย เขาปิด ปกติเขาสิปิดช้า บัดนี้พอมี ไวรัสเขาเจ้าเลยให้ปิดก่อน เจ้าของบ่เช็คเอง เติมอีกก่อนเด้อ ขนมจีนแห้งสองมัดพี่น้องจ้า กินเป็นจอยไปหนาเนาะ ขี้หยอดปกปก ช่วงนี้สิเป็นช่วง ดูดเด้อบัดนี้พี่น้องดูดเด้อบัดนี้ดูดเด้อ กินช่วงแรกสาวผู้บ่าวคบกันใหม่ๆ ช่วงนี้ก็คือแต่งงานกันแล้ว ลุยเลยค่ะ พริกไทยแก่บัด ไปค่ะมุม ปักสลัดอันนี้ยายว่ามันคือปักมันคือกะหล่ำ ซิดซิด กินแล้วก็ซิด ไปซิดไปสืบตาลูกเลยเหรอ เคยบอกพี่น้องเส้นกระปุ่นดีใส่ตา ได้ลาพักก่อน มันหยิบบ่ได้แล้วพี่น้องมันมึน ใส่กระจายหลายๆแซ่บ ยายเฮ็ดหม้อหนึ่ง ยายสิใส่ฟรีซไว้ ยายว่าสิลาวตัวนี้มันลาวบ่ได้พี่น้องมันใหญ่โพด ยายสิไปดูดต่อได้พี่น้อง แต่มื้อนี้ยายมาพ้อพี่น้องป้องปายมื้อนี้ แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายสิไปดอดดูดไปดอด <laughs> ยายสิไปดอดตัว <laughs> ย่านแต่บ่ได้เว้าเด้พี่น้องเอ้ย มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ยายขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มากดติดตามกดไลค์เข้ามา ให้กำลังใจยายเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังมาเจอกับยายใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร่ำๆรวยๆค่ะ